ฟังคนหน้าหล่อนายกรัฐมนตรีเขาพูดเมื่อเช้ากันบ้างในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะคะ ดูว่าเขาออกมาพูดเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกที่นายกเขาพูดถึงก็คือการที่ผู้แทนพิเศษยูเนสโกนายโคอิชิโร่มัตสึอุระเดินทางมายังไทยค่ะ โดยนายกบอกว่าการเดินทางมาของทูตคนนี้นั้นไม่ถือว่าเป็นการแทรกแซงปัญหาไทยกัมพูชาแต่ว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าทางยูเนสโกนั้นจะได้รับฟังข้อมูลจากฝ่ายไทยนอกเหนือจากกัมพูชา นอกจากนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันเหมือนเช่นเดิมซ้ำซากนะคะ ถึงความจำเป็นในการที่เราจะต้องเป็นคณะกรรมการมรดกโลกต่อไป เพื่อที่จะไม่ให้ไทยเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบค่ะ แล้วก็เชื่อนะคะว่าตอนนี้ยูเนสโกนั้นฟังเหตุผลของไทยมากขึ้นในการคัดค้านการพิจารณาแผนบริหารจัดการโดยรอบปราสาทพระวิหารที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในขณะนี้ไปฟังเสียงเขากันหน่อยไหมคะ
ดูรายละเอียดกันหน่อยไหมนายอภิสิทธิ์บอกว่าขณะนี้เนี่ยนโยบายภาพรวมไทยกัมพูชาชัดเจนเราส่งเสริมการค้าขายตลอดและการค้าขายระหว่างกันปีที่แล้วโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตนคุยกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเฉพาะเรื่องการค้าไม่มีปัญหากันเลยแต่ปัญหาบริเวณชายแดนเขาพระวิหารมีที่มาจากปัญหาเรื่องมรดกโลกที่จริงแต่ไหนแต่ไรคนไปเที่ยวได้และไม่ต้องมาเถียงกันว่าอะไรอยู่ตรงไหนเพียงแต่แบ่งผลประโยชน์กันไปทางขึ้นปราสาทเก็บค่าผ่านไปปัญหาเกิดเพราะกัมพูชาไปขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกถ้าไม่คิดอะไรมาก บอกว่าอยากจัดระบบการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นแต่อีกด้านปฏิเสธไม่ได้ว่าพอเป็นมรดกโลกต้องมีแผนบริหารจัดการพื้นที่รอบปราสาทพอไปขึ้นเป็นของกัมพูชาแล้วจะเป็นการเอาดินแดนเราไปโดยปริยายหรือเปล่าและเราเข็ดอยู่แล้วเมื่อปีที่เราเสียตัวปราสาทพระวิหารไปก็แบบนี้อยู่ดีๆศาลโลกบอกว่าเรายอมรับโดยปริยายไปแล้วเขาทำแผนที่มาไม่ทักท้วงบอกว่าเรายอมให้เขาไปแล้วตรงนี้คือปัญหาที่จริงนายกรัฐมนตรีก็รู้ดีว่าอะไรคือปัญหาใช่ไม่ใช่พี่น้อง ก็รู้ว่าปัญหามันคือกัมพูชาพยายามขึ้นทะเบียนมรดกโลกและจะเอาพื้นที่ในส่วนที่เป็นของเราไปใช่ไม่ใช่แต่ทำไมนายกรัฐมนตรีถึงพูดแค่เฉพาะเรื่องการค้ากับฮุนเซนทำไมไม่เอาปัญหานี้โยนไปให้ตัวปัญหามันได้แก้ไขบ้างล่ะพี่น้อง ทำไมถึงเอาปัญหานี้โยนมาให้แต่กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยถามไปยังนายกรัฐมนตรีไทยด้วยนะพี่น้องตกลงแล้วเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชากันแน่
ขอตอบแทนได้ไหมคะ เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าการค้าชายแดนมันซบเซาลง
ค่ะ
รายได้ของฮุนเซนเลยตกไป
ค่ะ
เลยต้องมีการพบปะพูดจาเพื่อหารือถึงการค้าชายแดน เพื่อทำให้การค้าชายแดนนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหสรุปแล้วนี่คุยกันเรื่องการค้าชายแดนก็เพราะฮุนเซนคนเดียวใช่ไหมเนี่ยนะคะพี่น้องชาวกัมพูชาทราบและเปลี่ยนการค้าทางชายแดนฮุนเซนเป็นผู้ได้ผลประโยชน์ไปท่านที่ยังได้รับความลำบากจากการบริหารราชการของฮุนเซนก็มารวมกับเราซะนะไหนๆก็มีแนวร่วมแล้วเปลี่ยนมาอยู่เป็นประชาชนคนไทยจะดีกว่านะพี่น้อง นะเราไม่เคยเอาเปรียบใครเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าพี่น้องชาวกัมพูชาได้เห็นทุกวันทุกวันเนี่ยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนใจมาอยู่กับพวกเราแน่นอนเลยนะฮะ